ชุดรวมประจำวัน TOTS Team of the Season ยังก่อนยังก่อนยังไม่ถึงนะฮะ เพราะว่า ของจริงน่ะ มันเริ่มตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ไฮไลท์มาครับผม ชึงมาครับ ยังไงซาอุ เอล แพ็ค login ประจำวัน เอ้าเฮ้ย ไฮไลท์เฉย what the fuck อ่ะอุรุกวัยกลางรับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงฮะทาดา อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจู่ๆก็ได้ไฮไลท์เปิดคลิป Oh my god แพ็ค limited อีกครั้งหนึ่งเฮ้ย มันจะมีอะไรบ่อยขนาดนั้น ก็ต้องขอกราบสวัสดีแม่ย่ายาดีทุกท่านนะฮะมีคนล้อเลียนกันกระจายเลย แต่นั่นไม่ใช่เรื่องของเราวันนี้นะฮะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile ตื้อดื้อดื้อท่าด้าเร็วไปหน่อย <laughs> ก็วันนี้นะเรามาเปิดแพ็คตามหน้าปกเลยนะฮะ แถมที่ขึ้นในคลิปเมื่อกี้นะฮะก็ อันนี้บอกล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะฮะแพ็ค94ถึง96ที่ขึ้นก่อนหน้านี้จะไม่ได้สุ่มนะครับ เพราะว่ามันจะไปซ้ำกับคลิปก่อนนะฮะคลิปก่อนเป็นของเยอรมันนั่นเองนะ มันก็คือชุดรวมพรีเมียร์อันนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งครั้งนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของอะไร คิดว่าน่าจะเป็นของฝรั่งเศสนะฮะ แต่ว่าทำไมมีเมสซี่ด้วยวะ อาจจะหมายความว่าเมสซี่เคยอยู่ปารีสแบบนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณทำไมถึงมีก็ไม่รู้ แต่ว่าครั้งนี้นะฮะนักเตะที่ผมรู้จักค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเดมเบเร่นะฮะ96 RW นะ อันนี้จากล่างนะ แล้วก็ โอมามิยังนะที่ไปอยู่มาเชยนะ ST 97 นะ แล้วก็มีมาควินยอสกองหลังของปารีส 97 นะ เมสซี่ 98 RW ดอนลาลูมาGK นะในประตู 98 และเอ็มบัปเป้นะฮะ LW และซีดาน 99 ด้วยเช่นกันนะ รู้จักเยอะนะ แต่ว่าเสียดายจริงๆนะ ไม่งั้นได้สุ่มแล้วนะ หน้าปกมันจะไปซ้ำกันนะ ผมก็ไม่รู้จะแต่งยังไงแล้วนะกลัวว่ามันจะไปซ้ำกันซะเปล่าๆ เอาเป็นว่าฝากเพื่อนๆเม้นต์กันมาดีกว่า ถ้าอยากเห็นคอมเมนต์กันมานะฮะ เดี๋ยวจะสุ่มให้เลยนะถ้ามีมากกว่า 2-3 คนที่เม้นต์กันก็จะสุ่มให้เลยนะ ก็นั่นถือว่าเยอะที่สุดแล้ว <laughs> บางทีเผลอๆคนเดียวผมก็ <laughs> ผมก็สุ่มให้ดูแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ และนะสำหรับเพื่อนๆนะที่กำลังตามหาแต้ม FC นะขอแนะนำเลยนะฮะร้านเติมเกมออนไลน์ PowerPay นะราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาตินะไม่ว่าจะเป็นแต้ม FC นะก็มีในราคาที่ถูก หรือจะเป็น Star Pass Premium นะหรือ Premium Star Pass นะก็มีในราคาที่ถูกมากๆลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ผมยังเลือกไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะว่าจะสุ่มอะไรดีนะฮะ ในใจตอนนี้ก็คือชุดประจำวัน TOT นะขวาสุดนั่นเองเนาะซึ่งมันประมาณ 3,000 เพชรนะ แล้วมันได้ 93 ขึ้นไปด้วยนะฮะเนี่ย คือเพชรผมตอนนี้คือมีเยอะมากนะ ถ้าสุ่มทั้งหมดก็ได้อยู่นะ แต่ว่า ผมอยากทวงเวลา <laughs> อยากให้มีคลิปเยอะๆนะเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันเยอะๆนะเจ้าเล่ห์จริงๆเลยเพราะงั้นวันนี้ก็ตามหน้าปกนะ 93ถึง99 นะครับแล้วก็ข้างหน้าจะเป็น 90ถึง99 91ถึง99 92ถึง99 ไปนะเรียงตามลำดับ จำนวนเพชรกันนะ คลิปนี้นะ 3,000 เพชรนะอาจจะคุ้มที่สุดนะแต่ว่าคลิปหน้าก็จะเป็น 4,000 7,500 และ 17,000 นั่นเองนะ เพราะงั้นแล้วเรามากันที่แพ็คชุดรวมประจำวัน TOTS นะฮะ 93ถึง99 นะฮะจะเป็นของฝรั่งเศสกันนะฮะ ซึ่ง ก็ มีเยอะมากเลยนะฮะโอ้มีลากาเซตด้วยนะ ของลียงเนาะ คือบางตัวผมก็ไม่ได้รู้จักนะหรือบางคนก็เคยรู้จักอะไรเงี้ยแต่จำไม่ได้งงกันหรือเปล่า ก็เป็นว่าจะใช้เพชรนะฮะ <laughs> ก็จะใช้เพชรกันนะโอเคก็งั้นเราไปกันเลยดีกว่านะฮะ 3,000 เพชรครับผม ชุดรวมประจำวัน TOTS Team of the Season ยังก่อนยังไม่ถึงนะฮะเพราะว่า ของจริงนะมันเริ่มตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ไฮไลท์มาครับผมชึงมาครับยังไงซาอุ LW ฮันซีฮัน ชาดาฮันดัน ซาลีชา เก่งใช่ไหมเนี่ย เอาว่าเดี๋ยวเราจะไปลองกันดูนะจะเป็นยังไง โอเคและนี่คือทีมของเรานั่นเองนะฮะเราเอา ซองฮึงมินที่อยู่ RW ออกไปก่อนนะฮะเพื่อที่จะลองใช้อันฮัน <coughs> อันจันซาลินะฮะอันเดลหรือเปล่าวะมันอ่านว่ายังไงวะนักเตะคนนี้ เฮ้ยก็รู้ว่าไม่เก่งอังกฤษ โอเคทีมเราก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็ไป PVP กันเลย3แมปนะ นี่คือทีมเราตามปกตินะฮะและฝั่งตรงข้ามก็คือโอ้มีเมมฟิสเซปายด้วยนะเขาไปอะไรใช้4 5 1เปล่าแผนอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหคุมบอลไม่ดี โทษปีโทษกอง ตรงกลางครับผม ตัวใหม่เตะเฮ้ยเดี๋ยวเตะโคตรลอย what the fuck ตรงให้ตัวใหม่เอ้ยติดเซฟเฮ้ยเดี๋ยวตัวใหม่นี่มันยังไงเนี่ย ยังไงก่อนปุ๊บอันนี้น่าจะโทษตัวละครไม่ได้ ผมแย่เองมงอุ้ย ยังไม่ได้สักลูกเลยนะฮะเนี่ยตรงกลางกระโดดมงอัดโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวจริง ยังไงตัวใหม่ ลูกปั่นนะหน่อยเข้าไปครับโอ้โหแต่อย่างแรงเลย มาต่อก็ได้ขึ้นมาหน่อยดิวะมง ขึ้นไม่ทันว่ะ ตรงนี้ทางว่างส่งไปตัวใหม่ เอ้ยยิงเข้าไปครับผมตัวใหม่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะตัวใหม่วิ่งมาแล้วลูกปั่นเข้าไปว่ะเอ้ย เริ่มเข้ามือแล้ว กันโดแกนฟรีคิกครับปั่นเข้าไปครับผมมาแล้วเหลือ15วิแล้วนะจ๊ะตรงกลางว่างอยู่ ส่งให้ตัวใหม่พักไว้แล้วยิงเฮ้ยติดเซฟ โอ้โหติดอย่างแรงเฮ้ยใครก็ได้ขึ้นมาหน่อยได้ไหมปั่นเฮ้ยยังจะเข้าอีกฟีโฟเดนเรายังโหด ส่ง ไปบาโรเตลลี่ยิงเอ้ยเดี๋ยวไม่เข้านี่หว่า แต่เกมนี้ก็ชนะไปครับ โอ้โห ฟีโฟเดน98เลยเหรอคู่แข่งเรา โหดใช้ได้นะเขาโหดเกินแต่เรามันตัวกิ๊กกี้ส่งบอลครับให้ฟิลโฟเดนส่งคืนกลับมาไม่ดีกว่าไปเองฟิลโฟเดนเตะเอาเฮ้ยโดนแย่งบอล มาครับมูเซียล่าส่ง ตัวใหม่พักไม่พักบอลแล้วยิง พักไม่ทันฮะ ส่งตรงกลาง อาโลเตลลี่ยิงติดเซฟตัวใหม่มาซ้ำเรียบร้อยโอ้โหอยู่ได้ถูกที่ถูกเวลาฮะ ส่งให้บาโลเตลลี่ ลูกปันเอ้าไม่ปันยิงโอ้ยเป็นลูกส่ง ดีนะตัวใหม่อยู่ตรงนั้นพอดีนะฮะส่ง ยิง เรียบร้อยไล่ตามเขาแล้วครับตอนนี้ มูเซียล่าส่งให้บาโลเตลลี่พักบอลแล้วยิงเอ้ยเข้าว่ะเอาว่ะตามมาติดๆแล้วเกมนี้ชิวๆครับคุณ เอ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย ส่งบาโลเตลลี่พักบอลแล้วยิงเฮ้ยโดนสกัด เฮ้ยทำไมต้องมาเริ่มตรงนี้วะ หมุนติ้วๆก่อน เต็มแรงแล้วยิงติดเซฟ ปั่นโค้งมาแล้วมาแล้ว ยิงด้านขวาเรียบร้อยไล่ตามแล้วขอให้เขาพลาดสักลูกหนึ่งเราจะตีเสมอได้เลยนะฮะ ส่ง ยิง เขาไม่พลาดหรอกคุณเราจะพ่ายแพ้ในเกมนี้ตรงกลางตัวใหม่พักบอลแล้วยิง และเกมก็จบไปอย่างสูสีนะ9 ประตูต่อ 10นะฮะเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นั่นเอง และนี่ก็คือคู่แข่งของเรานะฮะโอ้เจ้าเฟลิกซ์นะโอ้ก็ใช้ได้อยู่นะเมื่อกี้เห็นกาวีด้วยงั้นไปบาโลเตลลี่ส่งไป ฟิลโฟเดนส่งคืนตรงกลางเอ้ย ไม่ได้เฉยส่งให้มูเซียล่าครับผม ไปเองเลยเตะอุ้ยโดนสกัด ยังไม่ได้สักลูกเลยนะฮะเนี่ยตรงกลางว่างอยู่เปิดมองไป ตัวใหม่รับบอลรับยิงยังจะเข้าอีกนะ มาครับเปิดบอล ให้ใครวะเนี่ยยิงยังจะเข้าโอ้โห โหจริงๆทีมเรา ตัวใหม่ไปเองเลยดีกว่าหมุน เร่งสุดตีนยิงเรียบร้อยชิวๆครับงานนี้ ไปครับส่งบอลให้ตัวใหม่ตรงกลางขอว่างหน่อยส่ง ยิงเฮ้ยไม่เข้า ลูคัส เอ้ย ไม่ไหวว่ะฟิลโฟเดน เอาเฮ้ยยิงไม่ได้แล้ว โทรศัพท์ไม่เอื้ออำนวย ยิง โทรศัพท์กระตุกมากเลยคุณโอ้แล้วโดนตีเสมอแล้วด้วย ส่ง ไปโรเตลี่ยิงเรียบร้อย ตัวใหม่ปานโค้งโอ้ยติดเซฟมงเข้าไปซ้ำเข้าครับผม เราห้ามพลาดแล้วนะฮะหมุนตัว หมุนตัว ตัวใหม่แล้วยิงโอ้โหรอดผ่าน2คนมาได้ และชนะไปนะฮะเกมนี้ และนี่คือคู่แข่งของเรามีโอเบบิยังมาแล้วด้วยนะโอ้โหลิ้นพันแล้วก็เมื่อกี้เห็นเควินเดอบรอยด้วยนะโอ้โหใช่เล่นนะทีม ที่คู่แข่งเราเจอไม่ใช่หมายถึงว่าทีมที่เราเจอคู่แข่งอะไรวะ เอ้ยสับบอลหลอกยิง บาโลเตลลี่ไม่ใช่ใครวะเนี่ยมงเอ้ยไม่เข้าบอลนาที เอ้ยอะไรวะ เอ้ยยังไม่ได้จับบอลเลยยามาเอ้ย ซ้ายว่างขวาว่างปันไม่เข้าว่ะ ใครก็ได้เอ้ยเอาส่งทันไหม กระโดดยิงไปซ้ำไม่ทัน เหมือนจะพ่ายแพ้แบบย่อยยับนะเกมนี้ ตัวใหม่มายิง ยิงครับ ยิงยิงอย่างเดียวยิงยิงยิงขวาว่างส่งไปให้ตัวใหม่พักบอลและปั่น ยิง โอ้โหปั่นคมๆด้วย มาครับ กลาง ส่งไป พักบอลแล้วยิงอุ้ยเกือบติดเซฟอยู่ มาครับผม ส่งทางซ้ายให้บาโลเตลลี่ฮะ หมุนตัวนิดหน่อยเย้ยใครมันพักบอลวะ ส่งพักบอลยิงด้วยโดโนเวนเฮ้ยติดเสาเฉยโอ้โหนึกว่าเข้าไปแล้วนะเนี่ย อ่ะหมุนตัว หมุนตัว เย้ยเย้ยโดนสกัดไว้ก่อนบาโลเตลลี่ปั่น ใครมาบาโลเตลลี่ปั่น ปั่นอย่างนี้คงจะเข้ามาซ้ำด้วยตัวใหม่ และเราก็พ่ายแพ้ตกชั้นอีกปะเนี่ยโอเคก็ถ้าแพ้อีกรอบหนึ่งก็น่าจะตกไปอยู่ดิวิชั่น2 <laughs> ดีไม่ตกชั้น โอเคนะฮะสำหรับตัวใหม่นะฮะชื่ออะไรนะอันเดลซารีนะฮะไม่น่าใช่หรอกผมคิดว่าผมน่าจะอ่านผิดแหละก็เอาเป็นว่าก็จบแค่นี้ดีกว่านะก็ถือว่าใช้ได้ดีนะแต่ว่าตัว RW เราดีกว่า <laughs> ก็คือตัว หลักจริงๆก็คือซองฮึงมินนั่นเองนะส่วนฮันซารีก็อยู่ในรายชื่อตัวสำรองเลย เย้ยเดี๋ยวก็รอดูคลิปหน้าได้เลยนะช่วงนี้จะสุ่มแพ็กเกจรัวๆเลยนะเพราะว่าเพชรค่อนข้างที่จะมีเยอะนิดนึงนะแล้วก็มีสต็อกแต้ม FC อยู่500ด้วยเนาะก็ถ้าอยากให้สุ่มแต้ม FC ของ 96 99 นะฮะก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาแม่ยอดยายีทุกท่านที่รอดูคลิปประจำทุกวันทุกวันช่วงนี้กลับมาลงคลิปแล้วนะฮะพูดเร็วไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมยาฮูยี่ห้าแล้วเจอกันนะ <laughs> ทำไมตอนท้ายคลิปต้องเป็นบ้าทุกรอบเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคุยกับใครวะ